นีลามมาหาลัศมีที่ห้องตั้งใจทำแก้วน้ำร่วงตกแตกถามลัศมีว่าความฝันของลัศมีแตกสลายเหมือนแก้วน้ำใบนี้หรือไม่มาริชการักริชีมากนั่นเป็นเหตุผลที่มาริชกายังต้องการจะแต่งงานกับริชีแม้ว่ารัศมีจะวางแผนอะไรมากมายก็ตามเธอทนไม่ได้ที่ริชีเห็นด้วยกับคำพูดรัศมีมากกว่าตัวของเธอเธอจึงเข้าใจรัศมีอย่างทะลุปุโปงแต่ริชีกลับมองไม่เห็นรัศมีบอกเธอเคารพนีลามมากนับถือนีลามเป็นเหมือนแม่ของเธอถ้านีลามรู้จักเธอดีก็จะรู้ว่าเธอไม่ต้องการเข้ามาแทรกระหว่างมาริชกากับริชีเลยเธอไม่ได้มาบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองแต่ว่านีลามพาเธอมาให้เธอได้แต่งงานกับริชีเธอไปจากที่นี่หลังจากได้รู้ความจริงแต่นีลามก็พาเธอกลับมาอีกเธอเข้าใจความรักของนีลามที่มีต่อริชีแต่นีลามไม่เข้าใจว่าการที่นีลามให้เธอแต่งงานกับริชีนั้นทำให้เธอต้องพบความยากลำบากเธอไม่เคยคิดแม้แต่ในความฝันว่าริชีจะทิ้งมาริชกามาแต่งงานกับเธอนีลามก็บอกว่าดีแล้วที่รัศมีคิดแบบนี้เพราะเธอจะไม่ยอมให้รัศมีแต่งงานกับริชีฝ่ายรัศมีก็บอกว่าถ้านีลามยังไม่เข้าใจเธออีกเธอก็จะออกไปจากบ้านหลังนี้และเดี๋ยวนี้นีลามบอกคาริชมาพูดถูกที่รัศมีต้องการจะไปจากที่นี่เพื่อที่ริชีจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับมาริชการัศมีสามารถหลอกคนอื่นในครอบครัวของเธอได้แต่ไม่สามารถจะหลอกเธอได้เธอเห็นว่ารัศมีนั้นเป็นความโชคร้ายที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเกิดแต่เรื่องไม่ดีถ้าการแต่งงานนี้ไม่เกิดขึ้นเธอจะโกรธมากและรัศมีจะไม่มีโอกาสเสียใจให้รัศมีเตรียมตัวให้เรียบร้อยและให้ไปหาเธอที่ห้องนีลามเดินจากไปรัศมีร้องไห้และก้มเก็บเศษแก้วที่แตกริชีกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องคิดว่ารัศมีจะไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ได้หลังจากที่เขาแต่งงานแล้วรัศมีไม่ยอมรับความรักของเขาเธอไม่ได้เป็นพรหมลิขิตของเขาอายุธมาหาถามว่าทำไมริชีถึงได้ดูเศร้าหรือว่าริชีรักคนอื่นต้องการจะแต่งงานกับคนอื่นริชีรักรัศมีหรือไม่ริชีปฏิเสธอายุธบอกเขาดีใจมากที่ริชีกำลังแต่งงานแต่เขาก็เสียใจที่รัศมีไปจากที่นี่เขารู้สึกสับสนไม่รู้ว่าริชีรักมาริชกาหรือรัศมีริชีทำเพื่อรัศมีมามากถึงกับทะเลาะกับนีลามนั่นเป็นเหตุผลที่เขาสับสนว่าริชีรักใครกันแน่ถ้าริชีไม่ขอรัศมีแต่งงานเธอก็จะไปจากที่นี่ให้ริชีทำตามหัวใจของตัวเองอายุธกอดริชีและเดินจากไป ลัศมีมาที่ห้องของนีลามหลังจากที่เตรียมตัวเสร็จแล้วนีลามบอกลัศมีได้ทำอะไรหลายอย่างเพื่อบ้านหลังนี้วันนี้ลัศมีจะต้องอยู่ติดกับเธอเป็นเงาตามตัวตลอดไปและจะต้องทำตามที่เธอสั่งเธอรู้สึกแปลกๆที่เธอให้ผู้หญิงที่เธอเกลียดมากมาอยู่ใกล้ชิดเธอลัศมีจะต้องอยู่กับเธอจนกว่าการแต่งงานจะเกิดขึ้นลัศมีถามว่าถ้าเกิดดาดีหรือวิเรนดาเรียกหาเธอจะทำอย่างไรนีลามให้ลัศมีปฏิเสธพวกเขาไปเมื่องานแต่งเสร็จสิ้นลัศมีจะต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ทันทีแล้วเธอจะยกโทษให้ลัศมีทั้งหมดในห้องดาดีบอกวิเรนดาชาลูบรานีว่าพวกเขาจะต้องไปเตรียมตัวให้พร้อมและจะต้องไม่ให้ใครรู้ว่าพวกเขาไม่ต้องการให้การแต่งงานนี้เกิดขึ้นวิเรนดาบอกพวกเขาต้องทำให้ริชีรู้ตัวว่าตัวเขารักลัศมีถ้าริชีไม่สารภาพความรู้สึกออกไปลัศมีก็จะต้องไปจากริชีชาลูบอกว่าพวกเขาจะต้องทำให้ริชีตาสว่างอายุธเข้ามาบอกทุกคนว่าเขาได้ไปพูดกับริชีแล้วเวเรนดากับดาดีก็ชื่นชมอายุธโซเนียยืนอยู่หน้าห้องแอบได้ยินที่ทุกคนคุยกันเธอคิดว่าพวกเขากำลังจะวางแผนครั้งใหญ่เธอจะไม่ปล่อยให้พวกเขาทำสำเร็จ ดาดีอวยพรให้ทุกคนบอกว่าริชีจะต้องเข้าใจเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดเพราะถ้าเขาแต่งงานกับมาริชกาเขาก็จะไม่มีความสุขและจะทำให้มาริชกามีความสุขไม่ได้เช่นกันวิเรนดาบอกลัศมีจะต้องเศร้าโศกไปตลอดชีวิตนีลามลงมาที่ห้องโถงกับลัศมีพบว่านักบวชยังไม่มาคิรันมาถึงถามนีลามว่าเป็นการดีที่นีลามจัดงานแต่งในวันนี้เธอเห็นลัศมีอยู่กับนีลามก็สงสัยนีลามบอกลัศมีอยู่ในความควบคุมของเธอเธอจับตาดูลัศมีอยู่เพื่อที่ลัศมีจะได้ไม่ไปหาริชีคิรันขอตัวไปหามาริชกาที่ห้องนีลามบอกลัศมีว่าทุกคนมีความสุขแต่ลัศมีกำลังทำลายความสุขของหลายๆคนอยู่เมื่อริชีกับมาริชกาแต่งงานกันแล้วลัศมีต้องออกไปจากที่นี่ทันทีชาลูกับบานี่กำลังเดินไปที่ห้องของริชีโซเนียขวางชาลูกับบานี่ไว้ที่ทางเดินชาลูบอกโซเนียว่าพวกเธอจะมาคุยกับริชีเกี่ยวกับธุระของดาดีโซเนียถามว่าเรื่องอะไร ชาลูบอกเรื่องที่จะให้ลักษมีแต่งงานกับริชชีโซเนียบอกเธอรู้ว่ามันเป็นแผนการของดาดีวเรนดาและอายุธชาลูบอกโซเนียว่าดาดีได้เลือกริชชีคนอื่นให้กับลักษมีแล้วดังนั้นพวกเธอจึงต้องการจะมาคุยกับริชชีคนนี้เกี่ยวกับริชชีคนนั้นโซเนียก็งุนงงทั้งสองจึงได้พาโซเนียมาหาริชชีที่ห้องบานี่บอกริชชีว่าชาลูต้องการให้ลักษมีแต่งงานกับเขาโซเนียบอกริชชีว่าชาลูบานี่หมายถึงริชชีคนอื่นชาลูบอกบานี่ว่าเธอยอมรับริชชีคนนั้นเป็นพี่เขยเธอแล้วบานี่บอกชาลูว่าริชชีคนนี้จะต้องอนุญาตก่อนชาลูบอกว่าริชชีคนนี้จะต้องอนุญาตอยู่แล้วเพราะเขากำลังจะแต่งงานส่วนลักษมีก็จะแต่งงานกับริชชีคนนั้นและลักษมีก็จะไปอเมริกาหลังจากแต่งงานริชชีงุนงงสงสัยถามว่าทำไมลักษมีจะต้องไปอเมริกาชาลูบอกว่าเพราะริชชีคนนั้นกับครอบครัวอาศัยอยู่ที่อเมริการิชชีคนนั้นเป็นหลานชายของญาติห่างๆของดาดีและโทรมาถามว่าดาดีรู้จักผู้หญิงดีๆบ้างหรือไม่ดาดีจึงได้เสนอชื่อลักษมีไปเพราะไม่มีใครจะดีไปกว่าลักษมีอีกแล้วริชชีบอกชาลูว่าเขาก็คิดว่าไม่มีใครจะดีไปกว่าลักษมีเช่นกัน